สภาชุดนี้ของเราเนี่ยนะฮะมันมีฝ่ายค้านที่สับปะรังเคห่วยแตกมากๆเลย เหมือนที่พี่รสนาบอกครับว่าแบบนี้เนี่ยนายกจะต้องถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว แต่ปรากฏว่าพรรคประชาชนไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ไปอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นจะเรียกร้องแต่ยุบสภาร้องแต่ยุบสภาเหมือนเด็กร้องจะกินนมอยู่นั่นนะ เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร แต่ไม่แสดงท่าทีไม่ action ในสมควรในระดับที่พอเหมาะพอควรเลย กลายเป็นประชาชนเสียอีกที่ต้องออกมาเคลื่อนไหว ประณามการกระทำของนายกรัฐมนตรีแบบนี้ นะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนที่เขาบอกครับว่าเรามีรัฐบาลที่แย่ ก็หนักพอแล้ว เราดันมีฝ่ายค้านที่ห่วยด้วยมันเลยไปกันใหญ่เลยครับการเมืองเรา